ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มี 2 รุ่นนะครับมานำเสนอท็อปทั้งคู่นะครับนะในส่วนของ VIOS คือ 1.5 ตัว High นะครับคันนี้ปี 2019.20 นะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 นะครับอันนี้คือตัวท็อปสุดไม่มีอะไรท็อปกว่านี้แล้วนะครับออปชั่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเลขไมล์แค่130,000เท่านั้นคันสีดำคันนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Yaris ตัวแฮชแบ็กนะครับปี 2020 ปี 2020 นะแต่ราคาเขาอยู่ที่ 439,000 นะครับห่างกันอยู่ประมาณ 40,000 เนาะตัวนี้ 1.2 ตัวสปอร์ตพรีเมียมนะครับตัวท็อปอันนี้เลขไมล์ 15,000 นะคุ้มค่าคันไหนเลือกใช้คันนั้นนะครับวันนี้จะมาถ่ายให้ดูว่าคันไหนคุ้มกว่านะหรือคันไหนตอบโจทย์กับลูกค้านะครับช่องนี้มีคำตอบให้อย่าไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนนี้ใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็อยู่ในช่องของ VIOS มือ 2 รถคัดเกรดสวยๆนะครับช่องนี้ก็จะมาถ่ายในส่วนของตัว VIOS แล้วก็ Yaris เนาะว่าตัวท็อปทั้งสองโอ้โหนะลมแรงมากพี่ โอ้โหนะฝนกำลังตกหารถไปใช้งานกันครับนะโอ้โหรีวิวบอกเลยว่า โอ้โหเสียงหลังคา นะครับไม่เป็นไรนะมรสุมจะมายังไงแต่ลูกค้าและ FC ผมช่องนี้ต้องได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ VIOS นะครับตัวท็อปนะ 1.5 ตัว High แล้วก็ตัวท็อปของ Yaris นะครับ 1.2 ตัว Sport Premium นะครับว่าแตกต่างกันตรงไหนตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานหรือเปล่านะครับช่องนี้มีคำตอบให้เนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันนี้ก่อนละครับคันนี้ผมเคยถ่ายรีวิวแบบว่าเดี่ยวๆไปแล้วแหละนะครับตอนมันเข้ามาใหม่เนาะคันนี้ก็ ทำการปรับสภาพอยู่นะครับนะทำการปรับสภาพอยู่ตัวนี้ก็ 1.5 ตัว High นะครับปี 2019.20 นะครับนะปี 2019.20 เลขไมล์130,000กับราคาที่ 399,000 นะครับโอ้โหนะลมแรงมากตอนนี้ จะหยุดถ่ายก็ไม่กล้าหยุดนะ <laughs> โอเคมาช่วงหน้าฝนนะครับหารถไปใช้งานกันเถอะครับน่าดีกว่าตากแดดตากฝนนะครับขับรถปลอดภัยแน่นอน นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ นะครับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ตัว daytime ด้านล่าง LED แล้วเรียบร้อยมีไฟตัดหมอกครบจบนี่คือตัวท็อปนะครับแล้วก็ล้อแม็กจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นทรงใบพัดปัดเงา two-tone แบบนี้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาถ่ายให้ดูรีวิวคันเห็นทุกซอกทุกมุมแน่นอนสำหรับคันสีดำคันนี้กำลังปรับสภาพอยู่ นะครับมือจับเป็นโครเมียมบ่งบอกว่าคือตัว high ตัวท็อป ในส่วนของกันสาดไม่มีเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับแล้วก็ตัวฟิล์มนี้ผสมประหลอดมาประมาณ 10% ฟิล์มแพงด้วย นะครับสามเหลี่ยมด้านข้างคันนี้ก็ถือว่าโอเคมีในส่วนของออปชันที่อยู่ด้านหน้านะครับมีในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้าให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลัง2ตำแหน่ง กล้องถอยชัดๆ มีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน คันนี้ได้เป็น push start คันนี้ก็ได้เป็น push start เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะตัวแฮชแบ็กสำหรับคนที่อยากเอาไปใช้งานนะ หรือไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ โดยรวมถือว่าโอเค ผมให้ดูด้านในก่อนนะครับ ด้านในตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีแดงแบบนี้นะ เบาะคู่หน้าถอดไปทำความสะอาดอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะ เราจะได้เห็นโครงสร้างกันด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะ ตอนนี้โอ้โหมืดมากนะครับ ออปชั่นครบนะครับ มีในส่วนของพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับ หน้าจอขนาด 4.2 นิ้วนะ ของแท้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ของแท้จากทางโตโยต้าแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้านะครับ ของแท้จากทางโตโยต้าด้านในก็จะตัดแดงมาเป็นความสปอร์ตนะครับ เบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน ออปชันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบในส่วนของยาริสให้ฟังแล้วกัน ผมขอไปไวหน่อยนะ ตอนนี้ผมกลัวฟ้าร้องมากเลยนะครับ ในส่วนของตัวยาริสนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.2 Sport Premium ตัวท็อปท็อปท็อปสุดแล้วไม่มีอะไรท็อปกว่านี้แล้วนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2020 ราคาเขาดีนะครับ ราคาแค่ 439,000 นะครับ เลขไมล์15,000 พี่ เลขไมล์15,000 นะ ใครไวกว่าได้ก่อนนะสำหรับคันนี้กับป้ายทะเบียน 4252 ป้ายทะเบียนกรุงเทพ ด้านหน้า 1 ขอไข่ทอทหารนะครับ ไฟด้านหน้าจะไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นในส่วนของ Full LED นะครับที่เป็นตรงนี้นะ ไฟใหญ่แล้วก็ Daytime LED หลอดไฟเลี้ยวยังเป็น multi reflector อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น LED มีตรงเดียวที่เป็น multi reflector คือไฟเลี้ยว นอกนั้นเป็น LED ทั้งหมด กระจังด้านหน้าก็เป็นในส่วนของสีดำเป็น No Black ส่วนคัน Vios จะเป็นในส่วนของสีเทาดำแบบเงา คันนี้ตอบโจทย์สุดนะ ออปชันจะเยอะกว่าเพราะว่าเป็นรถปีใหม่กว่านะครับ แต่เครื่องจะได้เครื่อง 1.2 94 แรงม้านะครับแต่คันนี้จะได้ในส่วนของ 1.5 ที่เป็น 108 แรงม้า เครื่องกำลังพอดีนะ เครื่องกำลังพอดีอัตราการประหยัดน้ำมันเท่ากันเลยนะ ห่างกันอยู่ประมาณ 3 กิโลต่อลิตร คันนี้จะอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตร คันนี้อยู่ที่ประมาณ 20 กิโลต่อลิตรนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ โดยรวมโอเคครับล้อแม็กปัดเงาล้อแม็กปัดเงา two-tone เหมือนกันยางดันลอปยางปีใหม่นะครับ ส่วนคันนี้ล้อแม็กจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ จะดูสวยกว่านะในส่วนของ Vios นะครับ แต่คันนี้ก็สวย สวยแบบใครแบบมันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังที่เป็นของแท้นะครับ จากทางโรงงานเลย จากทางโตโยต้ามีมาให้ แล้วก็กล้องถอยมีให้เหมือนกันนะครับ ตัวแฮชแบ็กตัวนี้ ตัวท็อปจะมีในส่วนของกล้องบันทึกด้านหลังให้ แล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าให้ แต่ในส่วนของ Vios จะมีในส่วนของแค่กล้องบันทึกด้านหน้านะครับ นี่ความแตกต่างกันมาแล้วนะครับแล้วก็แตกต่างกันตรงพื้นที่เก็บ ในส่วนของยาริสตัวแฮชแบ็กพื้นที่เก็บด้านหลังจะกว้างกว่า ตัวนั้นก็กว้างเหมือนกันนะ กว้างเหมือนกันนะ ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมเปิดให้ดูเลย นะ ต้องกดจากรีโมทนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเทียบกันเลยนะ ใครว่าเขาแคบไม่ได้แคบนะครับ นี่ครับกว้างเหมือนกัน นะครับแล้วก็พื้นที่ใส่กระเป๋าก๊อปได้เหมือนกันนะตีโป่งออกด้านข้าง หัวน็อตพี่ไม่ต้องพูดถึง หัวน็อตของ Vios สวย อันนี้คือรถคัดเกรดมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็ในส่วนของยาริสกว้างเหมือนกัน ตีโป่งออกข้างเหมือนกันนะครับเพื่อใส่กระเป๋าก๊อปได้ มีไฟส่องสว่างให้นะครับแล้วก็หัวน็อตนี่สวยทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน นะพี่ ผมขออนุญาตเอาลงแป๊บนึงนะเพราะว่าไอฝนมาตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวรถเขาเปียก ผมอยากให้เห็นสภาพเหลือเกินผมให้ดูก่อน ตกหนักมากเลยพี่ โอ้โหนะมาต่อกันเลย นะครับในส่วนของภายในคันนี้นะครับ ความสูงเท่าๆกับในส่วนของ Vios ความสูงหลังคาด้านบนนะเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยเหมือนกันตัวนี้เบาะก็ไปถอดทำความสะอาดอยู่นะกำลังปรับสภาพเหมือนกัน ลูกค้าต้องได้ของดีกลับบ้านนะครับฟิล์มของลามิน่า นะครับกว้างขวาง ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของกุญแจเหมือนกันเลยนะเป็น push start นี่ครับกุญแจเหมือนกันเลยนะ อันนี้ของ Vios นะอันนี้ของ Yaris นะครับ แต่ตัวนี้มีเคสมานะครับนี่ ด้านในเนาะ พวงมาลัยเต็มพวงมาลัย multifunction เต็มระบบ ในส่วนของ Vios จะมีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวในส่วนของควบคุมเครื่องเล่น นะครับแต่ตัวนี้จะมีเพิ่มในส่วนของนี้มาเพราะว่าเขามีหน้าจอ แสดงผลข้อมูลแบบดิจิตอลนะครับตรงแสดงผลข้อมูลตรง ข้อมูลการขับขี่ มีมาให้ตรงนี้ประมาณ4นิ้ว นะประมาณ 3.8 นะครับตัวนี้ประมาณ 4.2 นิ้ว แล้วก็ออปชั่นบอกเลยว่าเหนือกว่าแน่นอน ขออนุญาต กด push start นะครับ ออปชั่นเหนือกว่าแน่นอนตรงกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ นะครับแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้า ของแท้จากทาง Toyota Vios ก็มีนะครับแต่ Vios กระจกมองหลังจะเป็นในส่วนของที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะแบบ manual นะครับแล้วก็เครื่องเล่นนี่ดี ขออนุญาตลดเสียงเพลงเนาะ นะครับเครื่องเล่นตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ Vios ก็เชื่อมได้ แต่ที่ออปชันเพิ่มเข้ามาในส่วนของหน้าจอของ Yaris ตัวใหม่นะครับจะเพิ่มในส่วนของ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับความแตกต่างมาแล้วนะแต่เครื่องเล็กกว่า Vios นะ 1.2 นะครับใครตอบโจทย์คุ้มค่าคันไหนสามารถเลือกใช้งานได้ นะครับเครื่องยนต์บอกเลยว่า บล็อกใกล้เคียงกันนะบล็อกใกล้เคียงกัน แต่ในส่วนของ Vios รหัสบล็อกจะเป็นในส่วนของรหัสที่เป็น VVT-I เป็นรหัสเดียวกันกับ Altis นะเครื่องจะอึดถึกทนมากนะสำหรับ Vios 1.5 108 แรงม้านะครับตัวนี้ก็ 1.2 นะอยู่ที่ 94 แรงม้า ใครชอบคันไหน คันไหนตอบโจทย์ในการใช้งานเราเลือกคันนั้นได้นะครับ Vios ผมมีเลือกมากกว่า 70-80 คัน ยาริสเหมือนกันนะ 70-80 คันเหมือนกันรวมๆแล้วรถอีโคคาร์เฉพาะแบรนด์โตโยต้าผมมีเกือบ 200 คัน นะครับนะสามารถ walk in เข้ามาเลือกชมกันได้ เนาะก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้ วันนี้แมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝนตกหนักมาก อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ